โอเคครับ สวัสดีครับ กับ บ้านหุ้นอย่างเซียว Channel ของเราอีกตามเคยนะครับ เมาเมานิดนึงนะ โอเค วันนี้ก็เมาโอ้โหหลายตัวครับผมนี่จะพาให้ดู ห้างเสงเด็ดมากใช่ไหมใครตามห้างเสงนะนี่หุ้นนี้ก็จะมาลงไต้หวันนะครับนี่ห้างเสงเดี๋ยว เปิดหน้าแชทให้มองก่อนห้างเสงนะ ห้างเสงออกอะไรแปดสองเจ็ดสามเด๊ะๆเลยนะอ่าห้างเช้านี่ นี่ ฟันเจ็ดสามเป๊ะๆตรงๆเลยนะครับผมรูดสามก็ได้เจาะแปดสองบนเจ็ดสามล่างโอ้โหเข้าเต็มๆนะครับผมอ่าก็โชคดีสำหรับใครที่ติดตามช่อง เอ่อบ้านหุ้นอย่างเซียน Channel ของแอดมินนะครับอ่า อี พี นี้เราก็จะมาต่อกันนะครับผมหลังจากรวยสามเด้งอ่าห้างเช้าเลยเนาะได้ก็ได้สามเด้งจีนอีกโอ้โห แต่เช้าเลยแล้วก็ไทยเช้าฟันหนึ่งเข้าแล้วครับก็มีหลุดนิเคอิเช้าตัวเดียวแต่ภาคเที่ยงแอดมินมีแก้แค้นแน่นอนครับผมฟันธง อ่าทีนี้เราก็จะมาดูไต้หวันนะครับผมไต้หวันเดี๋ยวแอดเปิดหน้าไลน์ลงก่อนนะครับไต้หวันนะครับ อาจดนะครับคู่จอไต้หวันของแอดมินนะครับเป็นหุ้นรบนะครับผมหุ้นลบคู่เจ็ด อ่าคู่อะไรวะเนี่ยคู่สองเจ็ดนะครับผมอ่า จดนะครับวันนี้มีแปดหางนะครับผม ไต้หวันมันก้ำกึ่งกักกักก็เลยลงแม่งแปดหางไปเลยอาจบเก้าสอง สามห้านะครับ แล้วก็เก้าหนึ่ง สามหกอ่า แปดสอง สี่ห้า และแปดหนึ่งนะครับ อ่า สี่หกนะครับผมอ่านี่ครับผมเลขสวยไหมเลขสวยกันทั้งนั้นเลยนะครับผมอ่าโอเคนะ อ่ามาดูตัวฟันแอดมินนะครับแอดมินให้ฟันอะไรดูมันกักกันนะครับก็ยากๆหน่อยแต่แอดมินก็เลือกตัวที่เออน่าจะที่สุดแล้วนะอ่ะ ฟันเก้าครับผม เจาะเน้นนะครับ เก้าสองครับผม สามตัวนะครับเผื่อมันมาเนาะห้าเก้าสองนะครับ อืม อ่าแต่ การเล่นที่ห้องของแอดมินก็ให้บนวิ่งล่างรูดเก้านะครับผมอัตราส่วนสามสิบต่อหนึ่งแล้วแต่ทุนของเรานะครับทุนน้อยก็เล่นน้อยทุนมากก็เล่นมากนะครับ ตามทุนนะครับวางสเต็ปทบที่ทุนของเราให้ได้สามรอบประมาณนั้นนะครับผม ฟันเก้าบนวิ่งล่างรูดทำเงินครับผม กับ บ้านหุ้นอย่างเซียน Channel เออแล้วก็ขายของนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าห้องไลน์สองร้อยบาทต่อเดือนนะครับ add ไลน์มานะครับ add ไลน์นะ แอดไลน์ศูนย์หก สองสามสี่ ศูนย์หนึ่งห้าหกสามครับ ที่บ้านไม่เหงานะครับผมมีถามมีตอบมีคุยกันตลอด ยาวๆเลยนะครับผมจะได้ เป็น feeling นำประสบการณ์หรืออะไรมาแชร์กันในการคุยนะครับโชคดีไต้หวันครับผมรวยๆครับ